่่<อ>ไปใส่เกง่เกงมากนี่เดี๋ยวเอาสิมาปิ่งกินอย่าด่าหมาเด้อพี่น้องมันตายเลยถือเก่งมันแดดเดี๋ยวป่ะพี่น้องไปเบ่งาพาไปหลินหวยไปยาม,ม่องวันสีได้ป้าบลูกไก่ บรรยากาศพี่น้องนี่กังวินแดดขนาดมันอีแดดนี่พี่น้องทงไว้น้ำพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งม่องนี่แหละว่างเป็นใส no)> ่ม่องหลาเนาะ ได้ปะเละได้ปละถืออยู่นี่แหละมองพี่นอ้องพยายามแต่ว,ตวพ่อพนยามนั่ะนะปะนลา้าบัตรสไพ่ปนี่นี่ฮะ บ่ป้ายังบ่อน้ำนอนปลาขาวบ่นี่พี่น้องมองพยายามป้ายังอะไได้ปะนกปลาปลานางน้ำน้องมองเอยากให้ยอมไปนี่ถือพอได้ปูดเนาะขาจะลูกสันมองใช่มาเห็นบกินโอมมาแล้วและขึ้งทีโอม ลายด่งนเนาะลายด่งเลยเนาะอยู่พุนย่าหรอเปล่าแน่นะสังรังจากดามเาย่อด้วยนั่งเอี่ยเขาย่อมึงนั่งเยี่ยศลานตุ่นละนางซับปินยามองยาเมืองปินโอตด้ นี่พี่ดองปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ขนาะดยิ่งนี่นห่วยนี่ห้องนี่พี่ดองอยากใส่มั่งใส่กลางมือตีจะเอาธรรมศาสตร์พี่น้องปลาพอได้อาายากได้กินบ่ได้พังแกบบ่ได้พังแกบก,ถก,บกถ็ถือพังแกบเอาถือเปล่า นเานาะมอกร้ายลีเนาะอืมร้านสาวเนาะปูดปลายเบ่งปูดเนี่นปปนยตะลีปลากระเด็อะไระทยลูกเมึงนเดี๋ยเลี้ยลูกปูดเองอจับเช็ดเจ็ดมือปะาเ้ย <c oughs> โอ้ยอย่ามนันถือเกาะน,นี่นะเดี๋ยใส่ส่งกอด แอ้ว <laughs> <laughs> กองมันอยู่เถื่องสิสิพอพปัญญามแล้วพีน่น้องปวดปลายเถื่องหรอปีงกินตบะบักฮวงคักขนาด <laughs> ตอนนั้นเบิ้งแล้วบ้างฮะฟูนชุบด่ามเป็นแล้วยามไปแล้วท่างนั้นเด้ <laughs> ด่างน,นั้นเปท <laughs> ่านดำเหรอด๋ยวเขาไปเอาไปเบิ้งอีกด่างที่สองนะพี่น้องวันสี <laughs> น <ำ S 2> ม<า>ันนะฉันได้หันจะไป เลิกเติมไม่ด้เพียงข้อกุญเเละเจ้าขึ้นทั้งโคกุนตี้น้ำก็ไม่เลิกกุนายเด็ดเนาะตื๊ดน้ำหัวน้ำพองเจ้าส่ายบรรยากาศยังเพลินกินแต่ดําน้าเพียงมาอยู่ที่นี่ฮะกินหายอยากสบาย แนวไปหลุนดัางที่สองเนาะ <c oughs> ไปหลุนดานัางนะเห <c oughs> ็นบหมพี่น้องสาวไปอ <c oughs> คอยมีคนใส่กาใส่ถือขนาด

ซาลาปินเฮ้ยจับปลาโชว์ดูแนมพี่ดี <laughs> ใช่ๆปลาเนี่ยปลาลังหนามซาลาปิ่นปลดปลาเนาะ <laughs> น้าสาวนักอีกมัอนี่ <laughs> ได้บนน้องมันนี่ได้บนน้อ <laughs>

หนาวกับบริเล็กแต่ว่ามีปลาได้บ่ิด้ตึกงแหงปะถือยู่ได้ปะไรเย็นยังฮะบอสิมา่วานแฮหรือตึกแกบโอ้ เออโอ๊ยขนขนเนีน่ยพี่น้องหัวกุ้นหัวขาดปลาธรรมศาสตร์ dám bớt là bao vậy này bớt là bao mà chết nhãng chi nhảy bao nhảy oh chi nhảy kêu nuông thương đéo bê bê bình hòa này, xì đại vào, cứ bút tước là, bút tước say, hả? để bị bận, ngụm pa bận, bận xì đại vào. โอ้ยตกใจอย่างนี้กยิงเลยเนี่ยเยอะรุกงดำโอ้ยไปับว่าสีใดโตบ่ว่าสีห้ากินหมานบ่ตะกี้บอผานหน้าจะตะเกาว่ะว่าขันว่า itu apa tu? Ada dua orang. Apa tu? Tak ada apa. Ya. Yang tu capai kena. Kita aku pun awak. อู <kung> ้ถ <divide S 3> ้าเป็นคนหน่อย ບໍ່ຕ້ອງມາມັນສູ້ຄັບຖັກບໍ່ອີ່ຫຍັງເອມອີ່ປາເນາະ <hums> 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 <hums>

Es gribētu, es gribētu, es gribētu, lai tu mani...

มือเป็นไงพี่นันละวานเกะกวนๆอย่ามันสิถือบ้าเขาว,ว่าพอได้แจวเหรอบ้าบ้าเป็นไงแล้วมาวานเกะละ anh nhạ bò anh nhạ bò đây quá này con gì vậy to anh anh với nào บ่ได้พี่น้องแล้วว่าวานแกบแล้วมากินองรกินข้าวเป็นบานล้วนะนี่ปิ้งนกนกคุมนกคุมได้เบิ้งตันตามแต้งทอดไข่พี่น้องย่งนี้ต้องวานเปิดขดนี่ มากินข้าวน้มกันคืนคุ้มคืนป้อนเอาเอาเอาไว้ข้าวเที่ยงคืนคืนสิบบาไปหาับขืนมากเนี่ยไปผู้ชนะผู้ชนะกินไข่ขืนมากขืนมากคุ้มคืนคืนน้าตากรของวันอ้ยอ้ยสมาสีกลายขนาดอ่ะคืนคืนอยู่เที่ยงไหนเที่ยงหน้าตะกนตำหมักแตงถอดไข่อาหารการกินของาใจและเมย์ให้กินยังกินถอ่วฝับุ้พี่มอเนรดลอยู่ดอกซ้ำคั่มดอกอะไรลเลื่อนรับาด เาเทวห้างกินแต่นันายได้ได้ชามข้ามเท่านั้น้ำพีละชามข้ามมาแล้งแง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 แล้วหวานกึ่งกับเอยากลงเ้อะะเทียนเลยเขาบอเห็แบบเป็นหนามเป็นขวคขับวบกริงหัวเต็มเยอยังได่าเาไหมตัปูตาหมอมคือเบิดะยตามองเบิดตาพอมื่น

น้ำมากมนบะเิงเลียนหมูหลายทีม่กินอืมอยากนกอีกเลยบิบิบิบบูคนอยเกคนอยา่ยูิลู่ยูนี่เฮ้ยหงนบะเติงลงมากเอาปีกมีงบ่มี